รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์วันพระค่ะ
อรุณสวัสดิ์วันพระค่ะ รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำสาระธรรมที่ทันต่อสถานการณ์ มามอบแด่สมาชิกทุกท่านในวันธรรมสวนะกันแล้วค่ะ
โดยในวันนี้นะคะ ท่านพระครูวินัยทรไมตรีฐิตปัญโยเจ้าอาวาสวัดทางสายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมาเชิญชวนทุกท่านให้เตรียมความพร้อมเมื่อภัยมาเยือน ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ก่อนที่จะได้แสดงธรรม ให้แก่ท่านทั้งหลายตามที่ได้รับอาราธนามา ก็จะได้กล่าวนำท่านทั้งหลายกล่าวคำบูชาสักการะ พระรัตนตรัยทั่วหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเสียก่อน คำบูชาพระรัตนตรัยทั่วหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลนั้น มีนิมิตหมายเมื่อครั้งเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วนี่แหละ ได้ไปประเทศอินเดีย ก็สักการะบูชาสังเวชนียสถาน4ตำบลสืบตามลำดับแล้ว มาถึงสารวะโนทยาน กรุงกุสินารานั่นแหละ ในขณะที่กราบองค์พระนอน ปางปรินิพพานออกมาแล้วช่วงนั้นช่วงเช้า หมอกหนาจัดมาก ขณะเดินออกมาข้างนอกนั่นเอง แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ลงมาเป็นกลุ่มกว้างสว่างทั่วสามารถถ่ายภาพได้ เฉพาะกลุ่มที่เรายืนอยู่ในขณะแสงสว่างปรากฏลงมาพร้อมกันนั่นแหละมีคล้ายเสียงกระซิบเตือนหรือ ผุดขึ้นมาในจิตว่า นำเขาบูชาสักการะอย่างนี้สิ พอการแจ้งเตือนเกิดขึ้นมาในดวงจิตว่า นำเขากราบสักการะบูชาอย่างนี้สิก็ผูกคำขึ้นมาดังที่จะได้นำท่านทั้งหลายได้กราบสักการะบูชา พระรัตนตรัยทั่วแสนโกฏจักรวาลสืบต่อไป ท่านทั้งหลายทั้งผู้ชมผู้ฟังเพึงประนมมือขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ท่านทุกท่านพึงกล่าวตาม เยจะพุทธา อตีตา จะเยจะพุทธา อนาคตา ปัจจุปันนา จะเยพุทธา อหังวันทา มิสัพพทา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีต ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลก ก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีต ทุกๆพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในปัจจุบัน ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลกก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในปัจจุบัน ทุกๆพระองค์ ด้วยเสียงเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลกก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า ทุกๆพระองค์ ด้วยเสียงเกล้า เยจะธัมมา อตีตา จะเยจะธัมมา อนาคตา ปัจจุปันนา จะเยธัมมา อหังวันทา มีสัพพทา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระธรรม อันแสดงไว้ดีแล้ว ในอดีต ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลกก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระธรรม อันแสดงไว้ดีแล้ว ในอดีต ทุกๆพระองค์ ด้วยเสียงเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสักการะ นอบน้อม และบูชา พระธรรม ในปัจจุบัน ทุกๆพระองค์ อันแสดงไว้ดีแล้ว ในมนุษย์โลกก็ดี ในโลกอื่นก็ดี ในจักรวาลก็ดี ในมหาจักรวาลก็ดี ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ พระธรรม ในปัจจุบัน อันแสดงไว้ดีแล้ว ทุกๆพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระธรรม อันแสดงไว้ดีแล้ว ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลกก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระธรรม อันแสดงไว้ดีแล้ว ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า ทุกๆพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า เยจะสังฆา อตีตา จะเยจะสังฆา อนาคตา ปัจจุปันนา จะเยสังฆา อหังวันทา มิสัพพทา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระสงฆ์ ในอดีต ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลกก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระสงฆ์ ในอดีต ทุกๆพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระสงฆ์ ในปัจจุบัน ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลกก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระสงฆ์ ในปัจจุบัน ทุกๆพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระสงฆ์ ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า ทุกๆพระองค์ ที่เกิดขึ้น ในมนุษย์โลกก็ดี ที่เกิดขึ้น ในโลกอื่นก็ดี ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในมหาจักรวาลก็ดี ที่เกิดขึ้น ในอนันตจักรวาลก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ สักการะ นอบน้อมและบูชา พระสงฆ์ ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า ทุกๆพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า นี่เป็นการบูชาพระรัตนตรัย ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ แสนโกฏจักรวาล ถ้าเราท่องจำจนขึ้นใจแล้วก็ไม่นานเกินไปนะ แล้วก็เหมือนกับสวดมนต์บทหนึ่งนั่นแหละเพราะนั้นก็ท่านทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปใช้กับสักการะบูชา การบูชาพระรัตนตรัย ทั่วหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลนี้เราบูชาครั้งเดียว เราตายไปแล้วแสนชาติก็ยังได้อานิสงส์อยู่ เพราะว่า ในอดีตเราก็บูชาในปัจจุบันเราก็บูชา แม้ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าทั้งพระพุทธเจ้าด้วย พระธรรมเจ้าด้วยพระสงฆ์เจ้าด้วยทุกๆพระองค์ที่จะเกิดขึ้นทั้งเก่าและใหม่เราก็จะได้บูชาไปพร้อมๆกันแม้ว่า เราสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปแล้วก็ยังสักการะบูชาอยู่ อันนี้เรียกว่าบูชาอนาคตนะ เอาอนาคตมาเป็นบุญในปัจจุบันเอาอนาคตมาเป็นบุญในปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะใช้บุญในอนาคตมาเป็นบุญปัจจุบันได้อันนี้เรียกว่าเป็นคำสอนที่ผุดขึ้นมาในจิตในการไปอินเดีย ท่านวันนี้มาพูดถึงธรรมะที่ควรพูด ปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อภัยมาในขณะปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าบ้านเมืองไม่ปกติ ภัยทั้งหลายที่มาเกิดปรากฏ อยู่ในปัจจุบันทั่วทั้งโลกเนี่ยเรียกว่ามีอยู่หลายสิ่งหลายประการดังได้กล่าวต่อไปนี้ 1. ปฐวีภัย ปฐวีภัยคือภัยเกิดจากแผ่นดินก็มีแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดข้อที่สองก็คือหลังจากมีปฐวีภัยแล้ว ก็มีอัคคีภัยนะ ภัยที่สามคืออุทกภัยน้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่ น้ำท่วมใหญ่อย่างปีพ.ศ. 2554 นั่นก็เป็นน้ำท่วมใหญ่ของบ้านเราที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นภัยที่น้ำท่วมเรียกว่าอุทกภัย ภัยที่พายุพัดเรียกวาตภัยนะ วาตภัยก็ย่อมมีอยู่ในปัจจุบันก็พายุฤดูร้อน แต่วาตภัยที่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยสมัยก่อนปี 2505 ก็พายุใหญ่ที่แหลมตะลุมพุก มา 4 พฤศจิกายน 2532 ก็พายุเก ปี 2541 ก็เป็นพายุลินดา ซึ่งพัดผ่านเข้ามาเรียกว่าวาตภัยนะ วาตภัยเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากทั่วโลก เป็นขึ้นมาในปัจจุบัน ซึ่งก็มีอยู่มากเรียกว่าวาตภัยภัยที่เกิดจากความแห้งแล้ง เราเรียกว่าทุพพิกภัย ทุพพิกภัยคือภัยที่เกิดจากความแห้งแล้งบ้านเรานั้นไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอแต่พวกแอฟริกาบ้าง พวกตะวันออกกลางบ้างพบเป็นประจำทุกปีนะ3 ปีมีทุพพิกภัย ปีหนึ่งจึงจะอยู่รอดปลอดภัยได้ ภัยเกิดจากมนุษย์ด้วยกันเราเรียกว่าโจรภัย โจรภัยเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าถ้าว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะ เศรษฐกิจไม่ดีโจรภัยเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าหรือว่าคนที่มีจิตไม่ดีก็ทำให้เกิดโจรภัยขึ้นได้ถ้าเกิดการแนะ การนำการพร่ำการสอนไปในทางที่ผิดแล้ว ก็จะเกิดความยุ่งยากเกิดความวุ่นวายขึ้นจากโจรภัย ภัยที่เกิดจากภัยสงคราม ภัยสงคราม ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพราะว่า ในปัจจุบันมนุษย์เราสร้างอาวุธกันมากไม่รู้จะไปใช้ที่ไหน เมื่อสร้างกันมากเกินแล้วไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนก็ต้องมาใช้กับมนุษย์ด้วยกัน ภัยสงครามเกิดขึ้นแล้ว ก็ทำให้เกิดความทุกข์ความยากความลำบากไปทุกหย่อมหญ้า ประชาชนทั้งหลายล้มตายเป็นจำนวนมาก ภัยต่อมาคือราชภัยเกิดมาจากข้าราชการที่ประพฤติปฏิบัติไม่ชอบทำตัวทุจริตผิดบาปแล้วนำความยุ่งยากมาให้แก่บุคคลใต้ปกครอง ภัยสุดท้าย ที่เรากลัวเกรงกันในปัจจุบันก็คือโรคภัย โรคภัยนั้นท่านทั้งหลายคอยสังเกตไหมว่า ปีพุทธศักราช 2364 2363 โรคภัยใหญ่ที่เบียดเบียนประเทศไทยคนตายตั้งหลายหมื่นคนก็คืออหิวาตกโรค 2363 ยุครัชกาลที่2ต่อมาภัยใหญ่มาเบียดเบียนอีกก็ปี 2463 ไข้หวัดใหญ่ เบียดเบียนคนทั้งโลกคนตาย 30-50 ล้านคน มาปีนี้ 2563 ก็ภัยใหญ่คือโคโรนาไวรัสก็คือโควิด -19 100 ปีภัยใหญ่แบบนี้มาเยี่ยมมาเยียนพวกเราหนึ่งครั้ง อีก100 ปีก็มาเยี่ยมมาเยียนทั่วโลกอีกหนึ่งครั้งและอีก100 ปีก็มาเยี่ยมมาเยียนพวกเราทั่วโลกอีกหนึ่งครั้ง ท่านทั้งหลายไม่เชื่อก็คอยดูต่อไปแล้วกันว่าปี 2663 เขาก็มาอีกรอบหนึ่งใครไม่เชื่อแต่มาพูดก็คอยอยู่รอดูต่อไปก็แล้วกันปี 2663 เขาก็ส่งบินอีกรอบหนึ่งเรียกว่าบินรอบใหญ่คือเป็นทั่วโลก ส่วนนั้นจะส่งบินเล็กๆน้อยๆให้กับประเทศนั้นบ้างประเทศนี้บ้างแต่บินใหญ่เนี่ย ในรอบ100 ปีคือ 2363 2463 2563 และ 2663 ก็จะเกิดขึ้นแก่เราอีก ภัยใหญ่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ที่เกิดขึ้นทั่วโลกตามที่กล่าวมานี้นั้นถามว่ารวมกันเรียกว่าอะไร รวมกันเราเรียกว่าวัฏภัย วัฏภัยคือภัยในวัฏสงสารก็คือการเวียนตายเวียนเกิดนี่แหละ การเวียนตายเวียนเกิดของท่านทั้งหลายนี่แหละมาเวียนตายเวียนเกิดเพื่อจะทำเศรษฐกิจให้ดีทำให้เหลือกินเหลือใช้เหลืออยู่ทำให้เกิดมีความสุขมีความเจริญแต่ยิ่งเกิดเท่าไหร่ก็ตามคนยิ่งเกิดมากปัญหายิ่งมากตาม คนยิ่งเยอะมากปัญหายิ่งเยอะตามเพราะอะไร เพราะโลกของเรานี้ไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียว โลกของเรามีความทุกข์ประกอบด้วยตามประกอบถึงความสุขบ้างความทุกข์บ้างเป็นธรรมดา ความสุขก็อยู่ในโลกนี้ความทุกข์ก็อยู่ในโลกนี้แหละอยู่แต่ว่ายุคของใคร หรือว่าบุคคลใดความสุขมากกว่ายุคของใครความทุกข์มากกว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเรามาพินิจพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว เราจะสามารถปฏิบัติตนปฏิบัติตัวในครั้งที่เกิดภัยต่างๆเมื่อไม่เกิดก็ดีแล้วแต่ถ้าเกิดเราจะทำอย่างไร
พรุ่งนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยต่างๆกันต่อเพราะตอนนี้ได้เวลาที่จะไปฝึกภาษาจีนกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วซึ่งวันนี้ค่ะจะเป็นศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอะไร ลองไปติดตามกันนะคะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำศัพท์ธรรมะภาษาจีนที่เกี่ยวกับกิจวัตรของชาวพุทธที่เราคุ้นเคยกันดีมาฝากกันดังนี้ค่ะ บิณฑบาตซึ่งศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ทัวปัวหวาหยวน ทัวปัวหวาหยวน ตักบาตรศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ใจเซิง ใจเซิง สวดมนต์ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ซ่งจิง ซ่งจิง หรือ เนียนจิง เนียนจิง แผ่เมตตาศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ชื่อฝู ชื่อฝู กรวดน้ำศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า สาฝาสวย สาฝาสวย สักการะศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า จิ้งเฟิง จิ้งเฟิง มาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ บิณฑบาตศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ทัวปัวหวาหยวน ทัวปัวหวาหยวน ตักบาตรศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ใจเซิง ใจเซิง สวดมนต์ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ซ่งจิง ซ่งจิง หรือ เนียนจิง เนียนจิง แผ่เมตตาศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ชื่อฝู ชื่อฝู กรวดน้ำศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า สาฝาสวย สาฝาสวย สักการะศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า จิ้งเฟิง จิ้งเฟิง นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจอยากให้เป็นหนึ่งนำศัพท์ภาษาจีนเรื่องใดมาฝากกัน ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address yokwa7@gmail.com ค่ะ
เชื่อว่าทุกๆสาระของทางรายการจะนำความรู้และความสุขใจมาให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา กลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ